ครับอ่ะที่นี่ปกติเวลาเราแรงถึงเหลืองของอาหารกลางวันเนี่ยมักจะเป็นข้าวในเชิงลบเนาะ
นั่นแหละ
แต่ว่าไม่ใช่ครับทีนี้ครับเพราะว่าเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดภาพอาหารกลางวันของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งคลองแหอัจฉริยะเด็กๆกินเอมครับทุกลักโภชนาการบริหารด้วยความโปร่งใสครับ นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศของน้องๆชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับคลองแหอัจฉริยะอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla เตกำลังทองบดก้อนกินข้าวข้าวถูกจานอาหารถูกอย่างอย่ากินทิ้งกว้างเป็นของมีค่านะ
อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า
ก่อนที่จะเริ่มกินข้าวเที่ยงกันภายในโรงเรียนนะครับก่อนแต่เด็กๆเนี่ยจะกินกันอย่างอร่อยอร่อยโดยเมนูวันนี้เป็นแกงจืดไก่ไข่น้ำและก็ปลานิ่นทอดนะครับพร้อมโดยผลไม้ก็คือ
นี่ไง
ฝรั่งตะบานเราก็เรียกชุมพูนะครับซึ่งทางโรงเรียนได้มีการจัดโครงการอาหารกลางวันตามหลักโภชนาการให้เหมาะสมกับสัดส่วนของวัยเป็นไปตามระบบไทยสคูลรันนะครับภายใต้งบประมาณอุดหนุนจากรัฐบาลนั่นเองครับ
ชมพู โดยนางไรนับทองมารักษาการรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งคลองแหอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าโรงเรียนเขามีการมุ่งเน้นเรื่องของการเรียนการสอนที่ส่งผลดีต่อการพัฒนาการเรียนรู้ทุกช่วงวัยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลประถมศึกษาจนถึงนู่นเลยม.3 มีนักเรียนในความดูแลเนี่ย845
อืม ครับ
คนค่ะโดยมีการบริหารจัดการการเรียนการสอนผนวกกับกิจกรรมเสริมเพื่อจะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพเพื่อจะให้เด็กได้เรียนรู้ทั้งในแล้วก็นอกห้องเรียนส่วนเรื่องของอาหารกลางวันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญอย่างมาก
อืมครับ
สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6เขามีการใช้ระบบไทยสคูลลันช์นะคะมาบริหารจัดการดูแลอาหารให้กับนักเรียนเพื่อจะให้น้องๆเนี่ยได้รับโภชนาการที่ครบถ้วนสมวัย
อืม
พร้อมกันนี้ค่ะโรงเรียนเขามีการประชาสัมพันธ์เรื่องของเมนูอาหารกลางวันในแต่ละสัปดาห์ให้กับผู้ปกครองเนี่ยได้รับทราบด้วย
นะ
ทางกลุ่มไลน์หรือว่าทาง Facebook แล้วก็มีการติดบอร์ดประชาสัมพันธ์หน้าโรงเรียนเลยนะคะเพื่อจะสร้างการรับรู้ถึงการดูแลนักเรียนทุกขั้นตอนว่าเป็นไปด้วยความโปร่งใสค่ะ
นะเราเป็นผู้ปกครองเราก็สบายใจนะว่าเอ๊ะวันนี้ลูกกินเมนูอะไรต่อเช้ากินเมนูอะไรนะ
นั่นแหละ ใช
โดยใน่ช่วงแรกครับก็มีผู้ปกครองบางกลุ่มนะที่อาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่โรงเรียนเนี่ยพยายามจะทำซึ่งบางเมนูเนี่ยก็บอกอาจจะไม่ตกปากไม่ตกใจไปมั่งนะครับต้องมีการสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองกันนะครับก็ให้ช่วยกันคุยกับบุตรหลานว่าอาหารกลางวันที่โรงเรียนจัดให้เนี่ย มีสารอาหารที่ดีมีประโยชน์ทำให้ในปัจจุบันเด็กๆเนี่ยสามารถจะกินอาหารกลางวันได้มากยิ่งขึ้นถ้าบางคนกินแล้วยะจานเล็กไม่เอมไปก็เพิ่มได้
ค่ะ อืม ขอเติมได้ไหม โอ
ไปเพิ่มจานที่ตรองจานที่ตรามได้เลยนะครับทางนี้เมื่อเด็กๆได้รับสารอาหารที่ครบแล้วเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อสมองต่อร่างกายของเด็กให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับไปฟังเสียงของรักษาการผอ.โรงเรียนกันแรกครับ
้
พอเรามาใช้ไทยสคูลลันช์ปรับเรื่องโภชนาการอาหารกลางวันเนี่ยเด็กก็มีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้นน้ำหนักส่วนสูงเมื่อเทียบกันแล้วก็ดีขึ้นค่ะทางคุณลุงผอ.เนี่ยจะเน้นย้ำอยู่ตลอดในเรื่องหนึ่งความสะอาดนะคะแล้วก็ ปริมาณอาหาร ต้องเป็นไปตามที่เขากำหนด แล้วก็ การดูแลเด็กขณะทานข้าวว่าเขาได้กินไหมหรือว่าต้องดูว่าต้อง เขาเรียกอะไรจูงใจให้เด็กได้ทานอะไรแบบนี้ค่ะเพราะเราจะมีครูเวรลงมาดูด้วยว่าเด็กเขาทาน หมดไหมอะไรแบบนี้
นี
นี่นะคะการที่ทางโรงเรียนเขามีการบอกเมนูแต่ละสัปดาห์วันจันทร์กินอะไรวันอังคารกินอะไรไปเนี่ย
่ อืม ปอบกับแกงเขียวหวานเออ
ผู้ปกครองเนี่ยเขาก็จะมีการรู้ล่วงหน้าเพราะบางคนอย่างที่บอกว่าอาจจะกินไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบเมนูนี้บางคนอาจจะไม่ชอบบางคนอาจจะกินปลาไม่ได้กินไก่ไม่ได้กินหมูไม่ได้อะไรแบบนี้นะเขาจะได้มีการเตรียมความพร้อมให้กับบุตรหลานของตัวเองล่วงหน้าด้วย
อืม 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 จ่ายแล้วครับ
ที่สำคัญคือความโปร่งใสของการจัดการในทุกๆขั้นตอนนั่นเองนะคะเพื่อจะให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามามีส่วนรวมนะคะในการออกแบบรังสรรค์เมนูควบคู่ไปกับการดูแลเรื่องของโภชนาการให้กับน้องๆนั่นเองนะคะถือเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะ
อืม ครับ